กิจกรรมความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาว ครั้งที่ ยี่สิบสี่ วันที่ สาม ธันวาคม สองห้าหกแปด คมสันสุแก้ว เจ็ดหนึ่งหนึ่ง บัดนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบสี่ ตรงกับวันที่ สาม ธันวาคม สองห้าหกแปด ข้าพเจ้าในคมสันสุแก้วขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารยบูชาแด่องค์พระความปฏิเถรเจ้าองค์หลวงปู่สฤษดิ์หลวงปู่บุญยเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์และเป็นอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเลสุอัตราคเชนตุเทวตาสัทธัมมังมุลสะสุนันตุสกโมกทังสักเคกาเมจรูเปสิริสิครเตจนลิเควิมานีทีเปรัตเถจกาเมตโลนาคาเนเคหาวัตถุมิหิเขเตภุมาจายันตุเทวาชลถาลวิสเมยะขะกันทปานาคาติทันตาสันติเกยังมเนวัตวะจนังสาธโวเมตันตุธัมมัสสวนกาโลอยัมพทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมพทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมพทันตาบทสวดนมการสิทธิกถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกริยาคาถานัตถิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวลังเอเตนะสัจจวะเชนะโสติเมหิตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวลังเอเตนะสัจจวะเชนะโสติเมหิตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวลังเอเตนะสัจจวะเชนะโสติเมหิตุสัพพทาบทสวดมหากรุณิโกนาโถอิติอาธิกากถามหากรุณิโกนาโถอัตถยะสัพพะปินังปริตวะปรมิสัพพาปโตสปุริมุตตมังเอเตนะสัจจวะเชนะมาโหตุสัพพุปัทถวามหากรุณิโกนาโถอิตยะสัพพะปานินังปริตวะปรมิสัพปโตสปุติมุตตมังเอเตนะสัจจวะเชนะมาโหตุสัพพุปัทถวามหากรุณิโกนาโถสุขยะสัพพะปานินังปริตวะปรมิสัพพาปโตสปุติมุตตมังเอเตนะสัจจวะเชนะมาโหตุสัพพุปัทถวาบทสวดมหาไทเมสูตรเอวเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเงสติงมัจจมติหิปิกุสติสเบวะอรหันติหิทัสเสหิจารุวัตติโสตยปุยนะสนิปติตาหุติพวนตังทัสเนยภิกขุสังฆจาอาดาโคจตุนังสัทธาวาสกายิกานังเทวานังอิตถโหติยังโคภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเงนะสัจชิงมัจจมติหิภิกขุสติหิสเบวะอรหันติหิทัสเสหิจารุวัตติเทวตยปุยนะสนิปติตาหุติปวันตังทัสเนยภิกขุสังฆจาเยนูนะมยิมปีเยนะภควาเตนุปัสสกเมยามะอุปัสสกมิตวาภควาโตสันติเกปัจเจกาคาราปสยมติอรหุตาเทวตาเสยยทปินามะพเลวาปุริโสสมิตังวาพังภาษาเรภาษาลิตังวา ปังสัมมันเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอัตตริตาภควโตปรุตโรปตุรังโสตโขตาเทวตาพระตังอภิวาเดวะเกมเอกามตังอทังโสเอกามตังทิตาโกเอกาเทวตาภควโตสันติเกมังคตังอภัสสิ มหาสมโยโปนัสมิงเทวกยาสมาคตาคตมหาอิมังธัมมสมยังทักกิตาเยวะปราชิตาสังติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอภัสสิตตระภิโกสมาทังสุจิตังอัตโนโชกามกังสุสารเทวเนตานิคาเหตวายที่นิรคติปริตาริ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอภสิ ศิรวะคิลังชิรวะปริยหังอินทคิลังโอหจามะเมชาเตเจริญติสุทาวิมลาจุกุมันตาสุทันตาสุถุนาคติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอภสิเยเกจิพุทธังสนังคตาสีนเตขมิสติอปายภูมิงปหายมุสังเถียงเทวกยังปุริปเรสนติอัตโขภควภิกขุมนิสีเยโพยนะภิกเวทัสสะโสโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาหนติถาคตังทัสเนภิกขุสังจะ เยปิเตภเวเอสุงเตโนมัสนังหันโตสัมมาสัมพุทธเตสปิโปตนังตปนายะเทวตาสนิปติตาเอสุงสยรเปียมหังเอตริเยเตภเวสติ อนาคตมัสนังหันโตสัมมาสัมพุทธเตสปิโปตนังตปนายะ เวเดียวไกนังนามานิติไอ วิสติยสยทปิเมหังรีอาจิกิมิเกโรเกนังนามานิกิตยิสมิภิกเวเดวเกนังนามานิทิสิสมิภิกเวเดวเกนังนามานิสุนาถาสตกังมนัสสโกธาปสสิสเมติเอวมันเตติโขเตภิกขุภวโตปัจจสสมวายตถวจะ ทิโลกามนุกสมิธาภุมาทสิตายีสิตากิริปลังปิตตาสมัยตาถูเสวสนา โลมังสาสมโนธรรมสาสุทาวิปัสสนานาวิลามพิโยปยเตตวา วันเนกปิรัทเวตโตอมติยสถาสาวเกสสเนเตเทวกยามิตาเตวิชนาถาปิโกเตจะอัตตปะมะกะลงสตวะพุทธศาสนังเตตัมตโรยนังมนุสานัทสนังอภิเกสตามัตคุงสาสังอาถาสนิงสตังเอเกสาสนังมนุสานามัตถุงอภิเกนันตมัตคุงนิสาสภาตาหงตัญญาสพังอภิญญายะวะวะกิตวันชุกมาตโตมทิสถาสาวเกสาสเนเตเทวกยามิตาเตวิชนาถาปิโก เยวหังกิตยิสมิคริหินุปุปโตสาตาสาวะคาบุมาคปิยทวาอิทิมโตชุติมโตวันนโมตเยสสิโนมัทมนาภิกมุภุรังสัพติกนังจัตตหาสายมุตยขณะตะเวโนทิมโตชุติมโตวันนโมตเยสติโน มัทมนาภิกมุภุรังสัพติกนังตาตาคิลติสาสายขานันโตนิโนทิมโตชุติมโตวันนโมตเยสติโนมัทมนาภิกมุภุรังสัพติกนังอิเจเตโสรสะหัสสายขานันโตนิโนทิมโตชุติมโตวันนโมตเยสติโน มัทมนาภิกมุภุนังสัมติกนังเวสามิตามัญชาตายขานันตวิโนทิมโตชุติมตวนมติยสติโนมัทมนาภิกมุภุนังสัมติกนังคุมพโลยหะโกปุรสันในเวสนังปิญโยนังสัตตสักอาสังยขานังปิรุปสติคุมพโลยหะโกสบะขสัมติกนังปุริมันจติสังราชาท่าแต่รถโถปัสสติคันรับนังอธิปติมหาราชายสิโส พุทธปิจสาภาโออินนามาพลายทิมโตชุติมตวนมติยสติโน มัทมนาภิกมุภุนังสัมติกนัง ทักขินันจติสังราชารุนโหตปัสสติกุมภนนังอธิปติมหาราชายสิโส ปุตตปิตตะภโวนรมาพลายเทมโตชุติมตะวันมตยิสติโนพุทธมนาภิกวงผู้นางสมติงวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโขปัสสตินาคนังอธิปติมหาราชายสิโส ปุตตปิตตะภเวนรมาพลายเทมโตชุติมตะวันนมตยิสสิโนพุทธมนาภิกวงผู้นางสมติงวนังอุตตรัญจติสังราชากุโลตปะสารติเกียคนังอธิปติมหาราชายสิโส ปุตตาปิตัสสะภาเวนะมาพลาอันทิมโตชุติมตะวันนมตยสัสสิโน มทัมมนาภิกเกมงผู้นางสมติกนังผู้รีมาสิถังตาลโทรคินาวิรุณโกปชิวินาวิรุปโขกุโรตรังวิสังจัตตาโลเตมหาชาสมันตาจัตตโลทิสาธารมนาอาสังโสวินิกเปียทเวเตสังมยนุทุสาอาคูนจนิกสถามยกุเตนถุเวเตนถุวิภูจิภูตถาแตนทโนกัมมัสโถจักิโนคนุเนคันนุจัปปนโดปัมโยจัตทิวสุตตมาตลิจิตตเสโนจัคคณโพนรุชาชโนสโภ อาคูเป็นเจสิโขเจวัติพรุสิวราชสาเอเจ เอติเจเนจาฮาโนคันทัพพาสาอาริพิมันธรรมนาภิกมงผู้นองสมติงนังอัฏฐคูนามสานาคาเวสาลาสหตัจกากัมพลตลากุปยคาสหยติพิมนุนาสัตตลัทธาเจ้าคุณคายเยสสิโนเอรโนมนาโคสภคาสมติงนังเฮนาคาราชเสสรันสาเอสาสารติทิปาทิจปุขีอุตจักโขเวหายสาเตวนะมัชฌปตาจิตราสุปนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคาราชานมาสิสุมปนาโตเขมกาสิพุทโธสันเหวจาหิปยตานาคาสุปนาสนมกังสุพุทธังชิตาชิราสีนะสุมทังอสุราสิตาปตโรสวัสสิเต อิทธิมันโตยสัสสีโนกลกชามหาพิสมาอสุรานวกสาวิปจิตติสุจิติจะพระโรธมุจิสหทาจะปริตนังสเพโรจรมากาสนตวาปริสนังลุปตมุกขมงตมโยทันติวิตมโยธานิพเตพุนังสติวนังอโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมงวันนาวนาเทวาโสโมจเยสาสหะเมตตากนกายกาคุเดวิเจสเซโนทัสสิเตระทากายาสเพนะตวิโน อิทิมโตชุติมตวันนวติเยสติโนมธรรมนาภิกมุผู้นังสมติวนังเวดูจะเทวาสลิจาสมัจจเวจะจะไอ สมาจทเวยมาจันทัสสุปนิสาทวาจันทมาคูปรักตาสุเรสุปนิสาเทวาสุเรมคูปรักตานาคาเตนิปุรปรักตวาคูมัทลากา อุสนังวสโวเสโถตะโกปะคาปุรินโตทิสิเตทิสหากยาสปีนันตเวโน อิทิมันโตชุติมันตวันนวตยิสติโนมทัมมนาภิกขุภุกุนังสัมติงนังอาถาคูสมุเทวาชลมกิสกาเลวเลกอริจกาจโลชาจะ อุมาปุปผานิพาสโนวนาสหธรรมจาอุตตาจะอนิชกาสุเลวจิราคูอาคูวสเนติโนทัสเสเตทัสถากยาสเปนันตเวโน อิทิมันโตชุติมันตวันนวตยิสติโนมทัมมนาภิกขุภุกุนังสัมติงนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสตมาคิทาปทุเสกาคูมนุปทุติกาอาถาคอาถาคูหเรียวเรวเยจัลโลหิตวาสิโนปะทคามหาปะทคาคูเรวเยสสิติโนทัสเสเตทัสถากยาสเปนะตเวโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนวตเยสสิโนมัทวนาปิกโมภุนังสิมเตวนังทุกากลุมาอรุณาอาคุเวคาราสาสหอุทตะไคหาปะมุขะคุรุวจักนาตรามตาหาลักชามิสกาเจยสสิโนทยังอาคาปชโนโยทิสาพุสติทัสเสเตทัสทายาสเปนันตวนิโนทิมตจุติมันตวนวตเยสสิโน มัทมนาปิกโมภุนังสิมเตวนัง เขเมตุสิตายามากตกาจันยัสสิโสยยัสสิโนสัมปิตกลามัสเสถาจตินามาจาสวานิมมานติโนอาคูอัฏฐาคูปริมิตาทิเสเตยทัสทากายาสเปนันตะเวโนอิทิมันโตชุติมันโตนวัตเยสตินมัทมนาภิกมุพุกนังสัพติกนัง สัตเถเตเทวนิกายาสเพนันตะวนิโนนอนไว้นาขจุงเยเจนเยสติสาทหะปวุติชติมะคิลังโคติมนาธมังทะเขกลังทางจันทงวติตาติตังคือพระมาปรมโตจะปุตไตติมันโตสหัสนังบรติโสจตุปคาติติวนังสัสสะมลุกดังมาปมาทิตติ จุปาปนุชุติมโตพิตมากโยเยสติโสทัสเสธาอิสรากุปเจกวัต ตวติโนเทสัญชมชโตอาคาลิโตปริเรวโตเตจัตเพพินเตสินเทเวสพมเกมรสินาภิกมิปัสสกนาสามริยังเอถคณถาพระถะราเคนะพระมโทสมันตาปริวริธามาโวมจิทักกีนัง อิติตถะมาสุกันหาสินังปสีปเสนาตลมัจจสะลังกตวานาภิระวังยถาพิพุสโกเมโคทันนยโตสวิจุโกรธาสุปุจิรวสีสังโตอาสยังวาเสตัญญาสพังพิญญาวะกิตวานะจักุมาตโตอมันทิสัทธาสาวเกสรเต มรสินาภิกตาเตวิชนาถาภิโก เตจะอัตปะมะคะลงสตวพุทธศาสนังเวตลิปกมลเนื่องสังในสังลมปีชยงสเพวิหิตสังมาพิยติตาเยสเสโนมทติสัพติหิสัพกติชเนโทตติ บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธติยสารตนะตยธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิทธิวานารายปะเมสุดา สิทธิพระมาจะอินทาจะ จะตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภุตุงคังคาจะสัพพระมาชัยประสิทธิพุนุเตชัยพุทธชัยไอชัยชัยธนิธนีอุรทีอุรทีนาทีนาทีชัยชัยคโคลโตลนิสัย นิไรสายเสนะเมรุราชพลนราชีชัยชัยคัมภีรสมพีนาเกณฑนาคีปิศาจพุตตกลี ชยชยทุนนิมิตารุขีชยชยสิงคีสุธาฐานมุขชาชยชยวรุณมุขสัตราชยชยจำปาทินาคกุลคันถุชยชยข้าชคนนตุรงสุการะภุชงสีหพยคติปา ชยชยวรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนารีปุณสุทธินรดีชยชยสุขาสุขชีวิชยชยสเนตเลสุธาสุจยา ชยชยธนีสารตินสทาชยชยมกรารัญญาภวเคชยชย วรุณยเกตชยชยรักเสีย สุรพุชเตชา ชยชยพรหมเมนทกนาชยชยราชายราสใจชยชยปตวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสโรหโรหรินเทวาชยชยพรหมาสุรโขชยชยนาโควิรุณโควิรุปโขจันทิมาระวิ จินโทจะเวนเตโยจะกุโลวรุโนปิจะ อัคคิวายโยจะปาชุโนกุมารโรทัตตรัตโกอัฏฐระอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอัทโยอินิโสสาวกาสัพพาชยรามโมพวันตุเตชโยไอชยธรรมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชยกังเอเตนะชยเตชินะชยตถิมุตเต เอเตนะพุทธเตชินะหุตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธสัสสิมโตยังมาลสัจจปปิมโตอปราชโยอุโคสยมพุทธิมเตปโมทิตาชยตถาพระมคนามิสิโนชโยปิพุทธสัสสิมโตยังมาลสัจจปปิมโตปริยาชโยอุโคสยมพุทธิมเตปโมทิตาชยตถาอินทคนามิสิโนชโยปิพุทธสัสสิมโตอายังมัสสะจปปิมโตปราชโยโอโคสยมพุทธิมเตปโมทิตาชยตถาเทวคนามิสิโนชโยปิพุทธสัสสิมโตยังมาลัสสะจปปิมโตปริยาชโยอุโคสยมพุทธิมเตปโมทิตาชยตถาสุปันนคนา มเหสิโนชโยปิพุทธ พุทธสัสสิมโตยังมาลัสสะจปปิมโตปริยาชโย อุโคสยมพุทธิมเตปโมทิตาชยตถา นาค นาคคนามิสิโน ชโยปิพุทธสัสสิมโตยังมาลัสสะปปิมโตปริยโยโอโคสยมพุทธิมเตปโมทิตาชยตถาสัทธมคนามิสิโนชยชยันโตพุทธิยมเลสกยนังนันเทวตโนเอวังตวังวชโยโหหิชยสุเชยมังคะเลอปราชิตาปลังเกสิเส ปทวิโปคะเลอภิสิเกตปุพุทธนังอาคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปตังสุจิตังสุโคโนสุมุตตจะสุยิถังพระมจเรสุปรักขินังกายกัมมังวจักกัมมังปรักขินังปรักขินังมโนกัมมังมุนิเตปรักขินาปรักขินานิกตวานาพันตเตปรักขิเนเตอัฏฐาอัฏฐาสุขิตาวรุณาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหัตตปิหิยะติภิสุนันตุพนโตเยเทวาสมิงทันเนอธิกตาทิคายุกาสถาหตุสุขิตาหตุสัพพทา รักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะศาสนังยากาจิปัฏนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนระถายยุตตะกาลีปวัสตุวัสสังวัสสาวราหกาโรคาจุปัทวาเตสังนิเวรตุจัสสัพพทากายสุขังจิตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหาติเชตวัมเนอนากะปินทไอทิกัสสะอาราเมตตะโกภควาภิกขุมันติสิภิกขุติพระนันติติเตภิกขุภควโตปัจจสสงไวตระวจะ อุปาทาวิอุปาทาวาภิกเวตถาคตนังนุปาทาวาตถาคตนังทิตาวสาธาตุธรรมเทตตาทิมะ ธรรมนิยามตาสัพเพสังขารานิจจติตั้งตถาคโตอภิสัพพุจติอภิสมติอภิสัมพุชิตวาอภิสมตวาอาจิกติเทสิติปัญญาปติปัฏฐปติวิรวติวิภจติอุตนิกโลติสัพเพสังขารานิจติอุปาทาวาภิกเวตถาคตนังนุปาทาวาตถาคตนังทิตาวสาธาตุธรรมเทตาธรรมนิยามตา สัพเพสังขารารุขติตังตถาคโตอภิสัมพุจติอภิสมติอภิสัมพุจิตวาอภิสมตวา อาจิกติเทสิติปัญญาปติปัฏฐปติวิรวติวิภจติอุต อุตนิกโลติสัพเพสังขารารุขติอุปาทาวาภิกเวตถาคตนังนุปาทาวาตถาคตนังทิตาวสาธาตุธรรมเทตาธรรมานิยมตาสัพเพสัมมานัตติตังตถาคโตอภิสัมพุชิตวาภิสติ อภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาชิกติเทสิติปัญญาปติปัฏฐปติวิโรวติวิภจติอุตนิกโลติสัพเพธัมมานัตติอิทัมมวจักวัตตมนาเตภิกขุปโตปสิตังอภินันตุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อติตังนวคมยะ นปิตังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทัตนิมปิทันตัง อันตปนัญจนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติสังกลังอสังกุปักตังวิธรรมนุโรเหผู้ใดเห็นธรรมเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่ง่ายของแก่ควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อาเชียวะกิรมังโกชังยามนันทเวความเพียร เป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังรตินะมัสสินะมุจนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราอิวังวิหาริมตปิงโหแล้วตมันตันตังตังวิพัฒเลตติทันโตอจิกเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วเจ็บแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่า ของเราว่าตัวว่าตนของเราอุทวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนอุทังวะไออุทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอเจรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเบตวิญญาณครปราศจากวิญญาณจุโทอันตะเขาดิ้งเสร็จแล้ว ปฏิเสสติจากนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กำลังเอกลิงข้าวังอีวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทาวยธรรมิโนมีความมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชอุปชิตวันเรชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปสมโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรติจัตสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงสุจามริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่เถวะหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังเยโสความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเวตายังกิจิยังกิจิกุสลังกัมมังสัพพิหิปติกตังปัญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพนโตเยเทวาสมิงฐานีอธิคตาทิคายุกาตถาหนตุสุเกตาหนตุทุกขปมุญญตุมาตาปิตาสุเกตาหนตุทุกขปมุญญตุสัพเพยติกาสุเกตาหนตุทุกขปมุญจันตุสัพเพอายติกาสุเกตาหนตุทุกขปมุญญตุสัพเพปิศาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุเกตาหนตุทุกขปมุญญตุสัพเพอาจาริยุปัจจยสุกิตาหนตุทุกขปมุญญตุสัพเพนัคตาสุกตาหนตุทุกขปมุญญตุสัพเพเทวาสุกิตาหนตุทุกขปมุญญตุสัพเพสามตินังสมิชชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมพุทธโตอันคันติมยติภควานะโมพุทธโตอคันติมยติภควานะโมพุทธโตอคันติมยติภควา ปฏิทานักสายทายาเทวตาสติวิหารวัสสินีโทเปโพคะเลพุทธิกเลติ่งติ่งแต่ธรรมะทาเนนะพุนตุปุยิตาสนถิงโรติท่าวิหารคตเลติลาจามชานกาจิพิโกสารามกันนะธนาปฏิทา อุปาสกาคามาจทิสานิขมาเจสลาสัพพนพุตาสุกิตาพระเตชะลุปชเยปิจานะสัมวาทังเสทิชตาอโทปปริกานิกังธรรมลังปฏิเตสเปปิทุกขสักตุสังขยังทัจโจติลังทบังธรรมโมธรรมทราจปุกรังสังโฆตุธรรมโควะ อริยะเจหิตยะจะอามิรัคตุธรรมโมสัพพิปิธรรมะเจริญโนวุฒิงแต่ป สัมปาปุญญมัทเมลิปวิเตปสนาโหตุสพเพปิปนิโน พุทธศาสนีสมาทานังปวิเชนโตกเลเทวปัสตุวุฒิภวยสัตนังสมิทางเนตุมิทติงมัตตาปิจาปิตาจัดชังนิจังรักติปุตกังเทวังธมีนราชนราชโนปชังรักตุสัพพทาเทวตาอยู่ชนะคถาทุกปตายินทุกขายปตายินพิยสุขปตาจนิสุกาหุนตุสปิปเปโนเอตวราจามิหิสัมปตังยสัมปทังสัพเพเทวานุโมจันตุสัมปัสสัมปัตติสิทธิยานังทนันตุสัทยสีลังรักตุสัพพทาภาวนาพิตาหุนตุขยตุวกตาเทวตากตาสุมาคงอาถาหุนตุสัพพังสมังคลังรักตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสุติหุนตุนตรังหุนตุสัพพังสมังคลังรักตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสุติหุนตุนตรังหุนตุสัพพังสมังคลังรักตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสุติหุนตุนตรังสัพเพพุทธลปตาปเจงนันจยังพลังอรหันตนันเตนะลักขังมามิสัพพโส สัพเพพุทธลปตาปเจงนันจยังพลังอรหันตนันจเตนะลักขังปนิสัพพโสสัพเพพุทธลปตาปเจงนันจยังพลังอรหันตนันจเตนะลักขังปนิมิสัพพโสสัพเพพุทธลปตาปเจงนันจยังพลังอรหันตนันจเตนะลักขังปนิสัพพโสสัพเพพุทธลปตาปเจงนันจยังพลังอรหันตนันจเตนะลักขังปนิมิสัพพโสสัพเพพุทธลปตาปเจงนันจยังพลังอรหันตนันจเตนะลักขังปนิสัพพโสสัพเพพุทธลปตาปเจงนันจยังพลังอรหันตนันจเตนะลักขังปนิมิสัพพโสสัพเพพุทธลปตาปเจงนันจยังพลังอรหันตนันจเตนะลักขังปนิมิสัพพโสสัพเพพุทธลปตาปเจงนันจยังพลังอรหันตนันจเตนะลักขังปนิมิสัพพโสสัพเพพุทธลปตาปเจงนันจยังพลังอรหันตนันจเตนะลักขังปนิมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขอได้ส่งแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นเป็นสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นอยู่ในพระธรรมคำสอนในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาในการบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์ได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกการเทอญ